สวัสดีครับผมครับอยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาผมวันนี้พามาชมวิวครับผมบรรยากาศฝนกำลังจะตกครับผม มาคนเดียวครับวันนี้ เห็นไหมครับผม ไปครับผมเดี๋ยวพาขับรถชมครับมากับรถคู่ใจเหมือนเดิมครับผม ฝนก็จะตกครับผม ขับรถออกมาเที่ยวคนเดียวครับผมวันนี้ โอ้โห ดูกระจกข้างหลังครับผม ฝนมืดตุ๊บมาเลยครับผม โอ้โห ป่าทุเรียนครับผม เห็นภูไหมครับผม ภูล้อมรอบเลยครับ อืมสวยๆเลยครับผม นี่ครับผมครับ โอ้โห ครึ้มมาแล้วครับผม แต่ <laughs> ก็ยังถ่ายครับผม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ไปต่อสักหน่อยครับผม นี่เราจะกลับดีครับผม โอ้ ไม่กล้าไปแล้วครับผมเป็นอย่างนี้ ดูครับผมครับมีแต่ภูแต่ผาครับผม อ่าครับผมครับผมว่าฝนจะมาแล้วครับผมกลับดีกว่าครับผม ไปครับดูวิวทางกลับก็ได้ครับผม นู่นก็ภูนะครับมีแต่ภูเขาหมดเลยครับผม อันนี้ก็ ไม่ใช่ข้าวนะครับนี่ครับ ข้าวโพดครับผม เป็นข้าวอยู่แต่ว่าเป็นข้าวโพดครับผม นี่คือข้าวโพดนะครับผม นู่นครับผมฝนมาแล้วครับผม โอ้ ถึงบ้านไหมเนาะ <laughs> เอาครับผมเอา กำลังใจช่วยครับผม ว่าผมจะถึงบ้านไหม <laughs> ลมก็แรงครับ ป่าทุเรียนสวยๆครับผม สวนมะม่วงก็มีนะครับผมครับอันนี้ ส่วนมากก็จะมีมะม่วงมะขามหวานมะขามหวานนะครับน่าจะใช่ที่สุด สวนมะขามหวานนะผม โอ้ภูอย่างใหญ่ครับผมแถวนี้ อ่าครับผมครับก็ ดูบรรยากาศครับผม ลมแรงมากครับผม ลม สุดยอดครับผมลม ก็ไม่ได้ ครับผมมันมืดเกินครับ อ่าครับผมครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาน้ำด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ